เอาลีครับผมแล้วก็ต้องกลับมาพบกับดิสนัทคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเกงเข้าวินนะฮะ แล้วก็มาอยู่ในวันที่เจ็ดนะครับวันเสาร์ในเดือนสปริงนะครับผมแหม ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปเนี่ยดองเอาไว้นานมากๆเลยนะครับดองนี่เค็มเลยไม่มีเวลาลงนะฮะโอเคก็นี่จะเริ่มเริ่มทยอยลงแล้วอันนี้มาอยู่ใน part ที่สามนะครับผม ซึ่งดิสนัทของเราเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายในชีวิตแล้วครับผมเขาจะไม่จีบอบิเกลแล้วฮะเราจะไปจีบ Penny แทนนะครับผมเพราะว่าจาก part ที่หนึ่งเนี่ยผมลง mod ไป มันมีแค่สามตัวไงเพราะว่าเออ mod มันเก่าอ่าและทีนี้ผมไปรู้มาเออแม่งมี mod ใหม่ มันเปลี่ยนผู้หญิงห้าตัวครับผมแล้วผมก็เห็นว่า Penny เนี่ยเธอช่างเยี่ยมเหลือเกินนะฮะผมก็เลยเออ เปลี่ยน target เลยนะฮะไปจีบ Penny นะครับต่อไปนี้ผมไปจีบ Penny นะครับผมโอเค let's go เราจะออกไปดูว่าวันนี้มีอะไรนะฮะ พูดก็พูดเถอะเมื่อกี้คอมดับ ไฟดับนะรู้จักไหมอ่า ถ้าถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ตกใจที่เจอเชนหน้าบ้านนะครับก็คือ ผม cast ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้ว ไฟดับนะครับแล้ว <laughs> แม่งไม่ได้ save วิดีโอไว้ให้นะฮะโอเคเราจะมาคุยกับเชนนะครับผมเชนนะครับเขาก็บอกว่าอรุณสวัสดิ์นะฮะมาอรุณสวัสดิ์เล่า อ่ามันบอกว่า เขาบอกว่าฉันเนี่ยมาแจ้งข่าวนะว่าถ้าเกิดนายมีหินนะนายนายสามารถเอามาเปิดได้นะอ่านายจะได้แร่อะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากอืมแล้วไงอะ ถ้านายต้องการ ถ้านายต้องการจะอยากได้แร่ใช่ไหมอ่านายนายก็ต้องหา แล้วนายก็ต้องการ furnace ด้วยเตาเผานั่นแหละฮะ โอเค ก็ตามนั้นอะ just so happen ก็ตามนั้นอะอ่าฮะ ฉันมี extra extra blueprint นะครับเป็น blueprint set แบบ extra เลยนะฮะ ฉันต้องการที่จะให้กับนาย โอเคครับให้มา เชด แจ่มแมวมาก เรียนรู้ที่จะ craft furnace โอเคครับ เตาเผาเนี่ยมันจะมันจะทำให้นายสามารถหลอม metal bar นะครับทำให้หลอมเหล็กได้นะฮะโดยบาร์เนี่ยสามารถเอาไปใช้ crafting สร้างอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ อัปเกรดอุปกรณ์โอเคครับ เอามีหันมาหันกลับถอนหายใจหนึ่งที เมื่อคุณหลอมมันเมื่อคุณหลอมจะต้องใช้อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ต้องใช้ อ่าเศษอะเออในระดับหนึ่งเพื่อนะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดนะฮะ แล้วก็ มันคือเดี๋ยวเดี๋ยวเรียเรียบเรียงใหม่นะเอ่อเมื่อคุณหลอมมันมาได้ copper bar เนี่ยหลอมมาได้ในระดับหนึ่งนะครับเราก็จะสามารถเอาไปอัปเกรดอ่าอาวุธของคุณได้นะครับอ่าฮะ มันจะทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นมากโอเคเข้าใจละ Well โอเค ฉันจะกลับไปที่บ้าน ยังไงก็ทำตัวตามสบายแล้วกัน ไม่ใช่สิ มันน่าจะแบบถ้าฉันอยู่บ้านก็ไปเจออะไรอะ Take it easy ทำตัวตามสบาย เออ โอเค ในนี้ก็มีอะไรอ้าผมได้ดาบมาด้วยนะครับ ไปเล่นนอกรอบมานะฮะ โอเค ดาบก็ไปเอามาจากคนเมืองนะครับ ซึ่งเป็น Adventure Time นั่นเอง เพิ่งรู้นะว่าเกมนี้นี่มีแบบให้ตีมอนด้วยนะครับ ใครที่ตัดสินใจจะซื้อเกมนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่อ่าประมาณ สามร้อย บาทนะครับ พูดเลยว่าคุ้มค่านะครับ มันเป็นเกมที่เกินราคาจริงๆนะฮะ โอเค เราจะทำการรดน้ำนะครับในตอนเช้า อังเปาขึ้นมาทำไม ลงไป เอ้ย คนจะแคสเกม อย่าโดดขึ้นมา เวลาว่างเยอะแยะไม่มา อืม เติมน้ำนะครับ แล้วก็เราสามารถไปทำกิจวัตรอย่างอื่นได้แล้วนะฮะ โอเค เราจะไปวันนี้เราจะไปหา Penny ก่อนนะครับ Penny นี่ที่ผมเจอบ่อยๆ เธอจะชอบอยู่กับเด็กนะครับ ชอบอยู่กับคนเด็กผู้หญิงที่ชื่อแจ๊สนะครับ กับอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าวินเซนต์นะฮะ เราจะสามารถหา อะไรเอ่ย นี่มันลุง ลุง ลุง อะไร อะไรวิสวิสนะ จำชื่อแกเขาไม่ได้ เลวิส โฮโห อยู่นี่เอง อ่า แล้วไงอ่ะ จุดจุดจุด What I sir ดูเจ้าสิ่งนี้สิ มันน่าอุจาดนะครับ ประมาณนั้นนะ ที่นี่คือ Palico Town มันเป็นศูนย์กลางของเมืองเหรอ หรือว่าจะเรียกว่าขวา ขวาของมันก็ได้ หมายความว่าไงวะ หรือว่ามันจะเล่นเล่นคำ เราก็แปลไม่ออก มัน มัน เขาบอกว่ามัน มันเป็นความภาคภูมิใจของเมืองนะครับ แล้วก็ เป็นความปิติยินดีด้วยนะฮะของเมืองนี้เลยนะครับผม โอเคฮะ ไงต่อ และตอนนี้ดิ ดูนี่สิ มัน มัน มันเละโดยสมบูรณ์ <laughs> อ่าฮะ วันก่อนๆ วันก่อนๆ เมื่อว่ามันยังไม่ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ ยังนั่งอยู่หน้าทีวีนะครับ นั่งอยู่หน้าทีวี แล้วก็รับสมัครจ้างงานเหรอ แล้วก็รับสมัครจ้างงานให้สังคมเหรอ ประมาณนั้นเหรอ อือฮึ แต่ฟังฉันนะ ฉัน ฉันควรที่จะเหมือนคนโง่ๆ โจจ้าคอร์ปอเรชั่นนะครับ บริษัทโจจ้าเนี่ย มันบังคับให้ขายเหรอ พวกเขาทำให้มันกลายเป็น warehouse อ่าฮะ ฮาบิคอคาว ได้ใช้เงินมา Capricorn Town ได้ใช้เงิน ได้ใช้เงินนะครับ ที่จะอ่าไปซื้อเนี่ย แต่ว่ามันก็มีบางอย่างเนี่ยมาหยุดฉันจากการขายมันนะครับ เอ่อ มันเป็นเวลาที่นานอ่ะฮะ เหมือนกับว่าฉันได้แนบอ่าพระเครื่องเหรอพระเครื่องตอนนั้นคืออะไรวะ ถ้าใครสักคนหนึ่งเอ่อมาซื้อโจจ้าคอร์ปอเรชั่นเอาไว้นะครับ อ่าลูกจ้างอะ ฉันฉันก็แค่ไปไปข้างหน้าแล้วก็ขายมัน แล้วก็ทำท่าแบบถอนหายใจนะครับ อ่า ไปเข้าไปข้างในกันฮะให้เข้าไปข้างในเลยเหรอ เฮ้ยเข้าได้ด้วย โอ้แม่เจ้า ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะเข้าไปได้อู้หูย ดูรกร้างจัง หึนั่นมันอะไรอะ ฉันก็บอกฉันบอกวินเซนต์และแจ๊สแล้วไงว่าอย่าว่าอย่ามาเข้ามาเล่นในนี้ อืม แล้วก็ที่เนี่ยมันทรุดโทรมมากนะครับผมอ่าแล้วฉันก็จำมันได้ อุ๊ย อะไรอ่ะ มีโผล่มา what อะไร เอ้า วิญญาณครับผมขนลุกแล้วเกมนี้มีวิญญาณด้วยไม่เอาได้ไหม เมื่อกี้อะไรอ่ะ เห็นไหมอ่ะอายุไอมันมันลืม <laughs> มันลืมเขียนตัวเลยหรือเปล่าอ่ะฮะประมาณว่าเมื่อกี้อะไรอ่ะ เห็นไหมนายเห็นมันไหม เออไม่อ่ะ ทำตาแบบเหมือนเหมือนตากูฝาดอะไร นายเห็นอะไรบางอย่างเหรออืม ฉันว่ามันไม่เซอร์ไพรส์อ่า ถ้า ถ้าเกิดมันจะเต็มไปด้วยหนูนะ อุ๊ยเอาอีกแล้วมันไม่ใช่หนูแล้วลุง มันไม่ใช่หนูลุงลุงไม่เห็นนะแต่กูเห็นเต็มตาเลยลุง เธอทำให้ฉันกังวลนะดิสนัท กู ยมึงยังไม่เห็นอีกเหรอ วิญญาณสีเขียวๆน่าจะเป็นถั่วมันมาทวงดิสนัทคืน ฟังนะ ฉันควรจะกลับไปที่ฉันคิดว่าฉันควรจะกลับไปที่บ้านนะครับอ่าฮะ ฉันต้องการที่จะหัวเราะซะหน่อย ไปเถอะลุงลุงไปเลยลุงไปลุงยังจะหันกลับมาอีก ฉันจะฉันจะ unlock ที่นี่เอาไว้นะอ่า หลังจากนี้เป็นต้นไปนายอาจจะเข้ามาช่วยเก็บกวาดหนูเหรอ ถ้าถ้าคุณมีเวลามากถ้าเกิดคุณมีเวลานะฮะโอเค นี่กูต้องมาเข้ามาเก็บกวาดด้วยเหรอไม่เข้ามาได้ไหม เออ เราสามารถเข้ามาที่นี่ได้นะครับโอเค รับแซบ เอาไหนลองเข้าไปสิ เป็นเหมือนพวก dungeon หรือเปล่าตรงนี้ แลดูใหญ่ๆเนอะ Come on let's get on dude มันวังเวงว่ะที่นี่ บอกเลยว่ากลัวนะ มันมัน <laughs> ขนลุกแล้วเนี่ย มันคงไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีโอ้ยนี่ไงวิญญาณชัดเจนเลย ภาษาอิตาลีอ่านไม่ออก เดี๋ยวนะ มันต้องมีอะไรดิ เป็นรูปต้นไม้ แล้วก็เป็นภาษาเอเลี่ยนนะฮะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ขนลุกแล้ว มันไม่น่าจะมีอะไรหรอก เราเราแค่มโนกันไปเองนะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้มันเคยเป็น ผมคิดว่ามันน่าจะเคยเป็นตู้ปลานะ แล้วมันก็มีอะไรวะเนี่ย บอร์ด มีโอ้ย มันมีเสียงอะไร มันกระนุ้งกระนิ้ง นี่อะไรวะเนี่ย คือไร คือไร Let's go let's go let's go ไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน เรามโนกันทั้งนั้นเลย ที่นี่ไม่เห็นมีอะไรเลยนะพูดปลอบใจตัวเองไว้ก่อนว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไร กูไปแล้วไม่อยู่แล้วแค่ ไปละ โอเคครับ เราได้ภารกิจต่อไปหลังจากที่เราออกมาจากพื้นที่ที่น่ากลัวนะฮะ เราก็จะไปหา Penny นะครับ target ใหม่ของเรานั่นเองนะฮะ Penny นี่ไม่ใช่ Penny นี่มันจูดี้หรือเปล่า จูดี้เธอแก่จังไปละ ฉันไม่อยากจะมาคุยกับเธอ ตีนกาเธอขึ้นอื้อเลยนะ นี่ไงจูดี้ เอ้ยไม่ใช่ นี่ไง Penny สวัสดี Penny โอ้โห Penny Penny เธอน่ารักจังเลย ฮัลโหล อืม สวัสดี อากาศวันนี้ดูน่าสนใจนะ อืม คุณคิด เอ่อ หรือว่า คุณไม่ได้คิดอย่างนั้น เอิมฉันคิดอย่างนั้นนะ Penny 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 จ๋า ขอโทษ เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เราจะให้ของปลอบใจเธอนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมาแป๊บนึง เอ่อ เดี๋ยวขอไปหาของก่อนนะ เราจะให้ดอกไม้เธอไม่ได้นะครับ เราจะต้องให้ของที่ค่อนข้างที่จะสำคัญกับเธอสักนิดหนึ่งนะฮะ เราจะไปหา blacksmith ละกัน โอเค blacksmith อยู่ทางขวานี้ แล้วก็เลี้ยวขึ้นบนนะ เริ่มจำทางได้นะครับ Come on วันนี้ลุง วันนี้ลุงเชน วันนี้ผมจะมา process god นะครับผม ได้เลย copper นี่อะไร อืม อะไรอะ ฮะ จากอต จากอตจาจะมัน มันอ่านยังไงวะ อ่า กันเตอร์สามารถบอกคุณได้ว่าไอเนี่ยคืออะไรนะครับ ถ้าเกิดคุณบริจาคให้กับเหมือนเดิมเลย กูต้องบริจาคให้มึงอีกแล้วใช่ ได้ครับ เดี๋ยวผมไปบริจาคนะฮะ ก่อนอื่นเราขอไปหา Penny ก่อนนะฮะ อ่า Penny ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า Penny เขาต้องเป็นคนที่อมทุกข์แน่เลย มีปัญหาชีวิตอะไรมาหรือเปล่า อืม นั่งนิ่งเลย เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยเดินเดิน เราจะตามรอยนะครับ ตามรอยชีวิตของ Penny นะฮะ เดินเดินขนาบข้างเลยคิดว่า อ่า เรามาด้วยกัน Penny เธอไปไหน เราจะไปตามเธอ เหตุผลที่ตามก็มีอยู่ง่ายๆนะครับ ก็คือ อ่า เราจะได้รู้ว่ากิจวัตรของเธออยู่ที่ไหนนะครับ ในวันหยุดนะ เพราะวันนี้วันคือวันอาทิตย์ เราจะได้หาเธอได้ง่ายๆนะครับ โอเค เราจะเดินตามไป สะกดรอยตามนะครับ เป็น เป็น stalker โอเค แล้ว Penny ก็เดิน เดิน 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 เดินเข้ามาในนี้ อ๋อ Penny มาล้างจาน อ๋อ Penny อยู่ที่นี่เหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ อ่ะฮะ ยังไม่สนิทพอกับ Penny นะครับ ที่จะเข้าห้องนอนเธอได้ โอ้ นี่ Penny อยู่ที่นี่เหรอเนี่ยเพิ่งรู้ โอเค เราจะจำไว้ว่าเธออยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่างานส่วนใหญ่ที่เธอดูนะครับ อ่า รู้สึกว่าเธอจะทำงานพวก อ่า เลี้ยงเด็กนะฮะ ลุงมาริโอ คุยกูหน่อย โอเค Penny เนี่ยเขาเขาเขามีของที่เขาชอบกินหรือเปล่าในนี้ หรือว่าเราต้องอัปเกรดแบบทำห้องครัวขึ้นมาแล้วก็ซื้อสูตรอาหารไปทำ ในนี้ดูแล้ว ซื้ออะไรไปให้ Penny ดี ไม่น่าซื้อเลยสักอย่าง โอเค เราจะ อ่า เอาอะไรให้ Penny ดี ดอกไม้แล้วกัน เก็บได้ โอเค Penny จ๋า เรามีของมาให้เธอ โอ้ ขอบคุณนะ มันดูดีจัง แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ โอเคครับ เราทำภารกิจประจำวันสำเร็จแล้วก็คือการมาจีบสาวนะฮะ วันนี้เราก็จะไปที่อื่นต่อนะครับ มาเป็นประโยคแบบเหมือนคนไม่ใช้ยาสีฟันสูตรเกลืออีกละอือโอเค ไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ในวันธรรมดาเนี่ย Penny จะชอบมาอยู่ที่นี่นะครับ จะชอบมาอยู่ในห้องสมุดกับเด็กๆนะฮะ โอเค กูทุบหน้าแม่งอีกแล้ว part ก่อนกูก็ทุบหน้ามัน โอเค ตรงนี้ โอ้ วางต่อกันเลย โอเค เยี่ยม ได้อะไรไหมเนี่ย คุยของใหม่เต็มเลย โอ้ ได้ร้อยหนึ่ง เอ้ย ภารกิจอะไรอะ Get the start อ๋อ ไอที่เราปลูก ปลูกผัก แล้วเพิ่ง เพิ่งมารับเหรอ Explore to mine นะครับ ได้เวลาที่จะทำเหมืองแล้ว อ่า Forging ahead เอ่อ หันไปข้างหน้า Advancement แปลว่าอะไรไม่รู้ อ่า Risky Animal คืออะไรวะ เลี้ยงสัตว์เหรอ ได้เวลาเลี้ยงสัตว์ อืม เอาไว้เดี๋ยวค่อยเปิดอ่านนะครับ เนื้อสารมัน มันเยอะอะ <laughs> เขาบอกว่าให้สร้าง สร้างเล้าไก่นะครับ coop แปลว่าเล้าไก่ โอเค แล้วก็อันนี้ Adventure บอกว่าให้ทำ farmer ให้ถึงเลเวลหนึ่งแล้วก็craft scarecrow ซะนะครับ เพื่อที่ว่าอ๋อไอที่เมล็ดเราหายนี่คือเราไม่มี scarecrow ใช่ปะโอเคเราจะไปทำอะไรเอ่ย อ่ะฮะอันนี้ก็ อ่าเลเวลห้าเหมืองนะครับให้เหมืองเลเวลห้านี่หูต้องเลเวลห้า บ้าไปแล้ว craft furnace โอเค เข้าใจวันนี้เราจะมาเคลียร์ quest ตรงนี้กันนะฮะเอาให้ ครบครบพอในระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวไหนก็ว่างแล้วนะครับเราควรจะไปหา คนเก่าสักหน่อยนะฮะไปหาอาบิเกลสักนิดหนึ่งเฮ้ยมี quest ให้รับด้วย ลูวิสเฮ้ยวันนี้เราวันวันนี้วันเกิดเราเลวิสเหรอเนี่ยไม่มีอะไรจะให้เลวิสเอานี่ไป เลวิส ฉันให้นะ โอ้ birthday โอ้นี่ birthday gift หมดแล้วเนี่ยนี่ของขวัญวันเกิดเหรอขอบคุณ ไม่เป็นไรลุงลูวิส คุณเป็นเพื่อนของพ่อฉันฉันก็จะเป็นเพื่อนของคุณนะนะใช่ได้ใช่ได้ สวัสดีจ้า ทิวลิป แจ๊สแก๊ส sugar นี่คือไม่ใช่ของปลูกแล้วอันนี้ข้าว เฮ้ยวอลเปเปอร์นี่มีวอลเปเปอร์รูปกระดูกด้วยเหรอนี่ก็เป็นเชอร์รี่นะครับ cherry sapling อ่าเป็นต้นอ่อนนะครับโหนี่แพงขนาดนี้ ใช้เวลา ยี่สิบแปด วันในการปลูกนะครับน่าจะเป็นแบบพวกต้นใหญ่ๆหรือเปล่าเพราะว่าไอเนี้ยมันต้นใหญ่หมดเลยไงเออว่าเดี๋ยวค่อยมาปลูกนะครับเราจะปลูกพืชล้มลุกไปก่อนแล้วกันเราไม่มีตังค์นะฮะ อันนี้เป็นดอกไม้นะครับถ้าเกิดเราปลูกเนี่ยเราจะได้ product เป็นอ่า red red coli red cauliflower อ่านยังไงวะอ่านอย่างนั้นหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นโอเค เราอย่าเพิ่งซื้ออะไรแล้วกันเราจะเอ่ออันนี้อะไร ไลนัส ต้องการ อ่าอาเมตอาเมนทรีอาเมนทรีอาเมนทรีนี่ผมจำได้ว่าเอายังไม่รับแล้วกัน เอ่อมันเป็นแร่นะครับเป็นแร่แร่หนึ่งซึ่งมันหาแบบ มันเหมือนพวกอัญมณีอ่ะคล้ายๆกับพวกโทปัสอะไรเงี้ยเอออาเมนทรีอาเมนอะไรมันเนี่ยเออ เพราะว่าผมจำได้ผมเคยเล่น Terraria อยู่อ่ะนะนะฮะ โอเค มันจะเป็นแร่สีแดงๆมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเราเรายังไม่รับแล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้จะลงเหมืองนะครับโอเคเราจะมาดูเมนู craft กัน มี furnace เราใช้ copper ore ยี่สิบ อันนะครับ stone ยี่สิบห้า น่าจะทำได้แล้วนะฮะ ในนี้มีหรือเปล่า copper โหมีสามนี่ เรียกได้ว่าพอดีพอดีนะฮะ ทำแล้วเปล่า มาฟงมาฝนเล็บตรงโซฟาเดี๋ยวปะ โอเคเรา craft furnace นะครับ furnace เนี่ยเราขอไว้ในเอาไว้ข้างนอกแล้วกันจะได้ไม่ต้องเดิน fetch เข้าบ้านบ่อยๆนะฮะ โอเควางไว้ตรงนี้เลย วางได้นะครับผม furnace เรา เราต้องเอาเอาของมาใส่ล่ะแบบไม่มีแบบให้กดเข้าไปอะไรเงี้ย โอเคแล้วก็สิ่งเราต้องทำต่อไปก็คือ อันนี้คืออะไร Gravel Path เป็นพวกทางเดินเหรอ เอ่อ chest มีแล้ว แล้วก็ scarecrow ไม้ห้าสิบอ่าถ่านหินหนึ่งไฟเบอร์ยี่สิบโอ้ครบแล้วมั้งเนี่ย น่าจะครบอยู่ โอเค แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อ่ะฮะ craft scarecrow หนึ่งอันนะครับ เสร็จสมบูรณ์ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เป็น basic fertilizer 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 เป็นพวกปุ๋ยระดับ basic นะครับ ใช้ใช้ยางของต้นไม้สองอันนะครับผม ก็ถ้าให้พูดก็คือเกมเนี้ย เกมนี้มันจะมีเขาเรียกว่าอ่าดาวอะพวกผลผลิตเนี่ยเขาจะมีติดดาวนะครับผม โอเค cherry bomb เอาไว้ขุดเหมืองนะครับ เป็นระเบิด โอเค นี่ก็เป็นเมล็ดเมล็ดอะไรสักอย่าง <laughs> ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเพราะยังไม่ได้ลองปลูก อันนี้ก็เป็นอ่า field snack เอาไว้เพิ่มเลือดนะครับ มีเพิ่มเลือดกับเพิ่ม energy นะครับ อ่าฮะ โอเคเรา craft scarecrow แล้ว แล้วก็ไงต่อ วางได้ไหม จะปักเอาไว้ตรงนี้ละกัน มันไม่สามารถย้ายได้ตอนนี้ด้วยหมายความว่าไงวะอ่าฮะ อันนี้ก็รับเงินหนึ่งร้อยโอเคเยี่ยม แล้วก็หลอมอ่าฮะ ใช้ furnace ในการหลอม copper bar ไม่มีเลยค่ะ จังหวะนี้ อืม เราควรที่จะทำอะไรเอ่ย ตอนนี้ ผมว่าการไปเก็บของป่าขายก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปนะครับ โอเค ผมรู้จักแหล่งดีๆที่เก็บของป่าขายนะครับ วันนี้ผมก็จะไปตรงนั้นแล้วกัน ฟาร์มเราใหญ่มากนะครับผม แล้วตรงนี้ก็ <laughs> โอ้โห เป็นทุ่งหญ้าเลย ไม่มีงูเหรอ เดินมานี่งูไม่กัดบ้าง หรืออะไร เอ้า เดินผิดทางหรือเปล่าเนี่ย นี่ต้องทางนี้ เออ ผิดทางวะ หลงอะแป๊บนึง มันลงทางไหนวะ หาทางแป๊บ นี่เปล่า ทางนี้ ไม่น่าใช่ ซ้าย ซ้ายหรือเปล่า แค่คำทางก็หมดเป็นวันแล้วพูดเลย เอ่อ นี่หรือเปล่า ทางลงมันอยู่ไหนวะ ไม่ได้เดินมานานหลง อ้าว ทางหาย นี่เจอละ จำได้ จำ จำตรงนี้ได้ จำตรงบ่อน้ำได้นะครับ มันจะมีทางไปอยู่ นี่เจอละ โอเค อย่าไปขวางหูขวางตาจังเว้ย อืม ทุบทิ้งเลย โอเค เก็บของป่าขายกันนะครับ เอ้ย ลืมเก็บของ เถอะเอ้ย โอเค เราจะไปเก็บของก่อนนะครับ ไม่งั้นว่าโตมันจะเต็มได้ เดินทางนี้ อืม แล้วก็รู้สึกว่าต้นไม้พวกนี้มันจะโตได้เองนะครับ โดยที่ว่ามันจะแตกหน่อแตกสปีอะไรของมันเองนะครับ เนี่ยไอไอหญ้าเนี่ย มันจะโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ให้เราได้นะครับ แต่เราก็ไปตัดมันทิ้งได้ไงอ่าฮะ เกมนี้นี่ทำถามว่าทำมาดีไหม ถามว่าดีมากนะครับ ซื้อแล้วคุ้มแน่นอนนะฮะ ใครที่กำลังสับสนอยู่นี่ อยากให้ลองนะครับ สุดยอดจริงๆ โอเค ลงมาทางนี้ ซ้ายนิดนึง โอเค ถึงที่ไปเลย ตรงนี้แหละคือที่ที่เราจะมาเก็บของป่ากัน ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มยี่สิบแล้ว นี่ก็คือเรามาซื้อไก่ โอเค มาซื้อไก่แล้วก็วัว เอ้ย ใครวะ Penny เฮ้ย ไม่ใช่นี่มันลีดนี่หว่า ลีดนี่เหมือนกับ Penny เลยนะครับ เรื่องทรงผมกับ อ่า การแต่งตัวนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวเดิน ต้องเดินเลาะแม่น้ำก่อน มันจะมีไหมเนี่ย เอาหาหา มีเสียงแล้ววะ นี่ก็คือบ้านร้าง ใช่หรือเปล่า มีผีไหมเนี่ย มันดูเหมือนว่าจะถูกทิ้งร้างนะ อืม แหงดิ ผุซะขนาดนั้น ยิ่งกว่าฟันไม่มีครัวฟัวรายเคลือบ นายก็รู้อยู่แก่ใจ นายก็ยังจะวิ่งเข้าไป โอเค นี่เจอแล้ว มันคือ โอเนียนนะครับ มันคือ อ่า ต้นหอมนะครับ ไม่ใช่ต้นหอม มันคือ เอ่อ เรียกว่าอะไรวะ โอเนียนอะ โอเนียนอะ ไอ มันเรียกว่า มันเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้ ไอ ไอกระเทียม เออ เป็นกระเทียม กระเทียมฤดู ฤดูใบไม้ผลินะครับ เอ่อ แล้วก็ตรงนี้เก็บไปแล้ว แล้วก็ตรงไหนอีก โอเค เราลองเดินขึ้นดู นี่เจอละ เก็บ ที่นี่ใหญ่มาก พูดเลย เฮ้ย นี่อะไรอะ ดอกไม้ ขโมยได้ไหม ไม่ได้ ขโมยได้ก็บ้าละ ล็อก ครับผม ไปไหนก็เจอแต่ชาวล็อกนะครับเมืองนี้ ล็อกกันจังเลยให้ตายเถอะ โอเค กลับที่เดิมของเรานะครับ กลับบ้านเรานะฮะ โอเค เกมนี้เวลามืดแล้วผมว่ามันน่ากลัวนะ เนี่ยดูดิ เห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถคราฟไฟมาถือได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ เราไม่มีของ โอเค โคตรมืดเลย อืม นี่จะถึงละ เสร็จแล้วก็เราก็จะเอาสิ่งที่เราเก็บมาไปใส่ นะครับ วันหนึ่งของเกมนี้ไม่ ถามว่าเดินเร็วไหมก็ไม่รู้สิครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอพอไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย อ่า ได้รู้หลายๆอย่างนะครับ ว่าไอ้บ้านนั้นเนี่ยมันเปิดได้นะครับ ซึ่งมันดูแล้วมันน่ากลัวนะครับ มี มี มีหนูนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่ามันไม่ใช่หนูด้วยนะฮะ แหม และแถมแม่งโผล่วาร์ปด้วย น่ากลัวมาก นะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอพอไว้เท่านี้นะครับ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ Donkey First ครับผม บาย